สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำซุปมะเขือ อันนี้จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ ปุ้ยแช่ไว้ประมาณ 2 ปีค่ะ ก็จะเอามาต้มแบบนี้ค่ะ เอาใส่ครกลงไปเลย ตามด้วยใบแมงลักแช่แข็งนะคะ เพราะว่ามะเขือร้อนๆอยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกป่น ผงชูรส แซ่บมากแซ่บน้อยก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยปลาร้าปลากระดี ส่วนตัวจะใส่ปลาร้าดิบ ใครชอบน้ำปลาร้าต้มสุกก็ใส่นะคะ ส่วนตัวจะเหยาะน้ำปลาแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินด้วยกัน นี่ก็แกงเห็ดนะคะ หอมมาก หอมปลาแดกแล้วก็ใบแมงลัก เราก็จะได้ซุปมะเขือสไตล์คนอยู่ต่างแดน ซุปมะเขือทำแบบง่ายๆ ทำแป๊บเดียวก็ได้กิน มีซุปมะเขือก็จะขาดแคบหมูไปได้อย่างไรนะคะ มันของคู่กัน นี่แหละค่ะวิถีชีวิตในต่างแดน อยากกินอาหารไทยเราต้องทำกินเองค่ะ พืชผักเวลาที่เราหาซื้อง่าย หรือว่าเราปลูกเองได้เราก็จะทำการแช่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้มาทำกับข้าวเวลาที่เราไม่มีนะคะ มันจะหายากในช่วงหน้าหนาว แน่นอนล่ะ ให้แต่มีเงินมันหาซื้อได้ทุกอย่าง หลายคนจะกล่าวไว้เยี่ยงนี้ แต่จริงๆแล้วนะคะ มีเงินมันก็ใช่ว่าจะซื้อได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าต่อให้มีออนไลน์นะคะ สั่งออนไลน์นู่นนี่นั่นได้ แต่บางครั้งนะคะ ที่มันเป็นของสดแล้วก็ของใบเนี่ย มันแค่วันเดียวนี้มันก็โรยราเหลือง บางทีก็เละเน่านะคะ เคยสั่งมาแล้วนะคะ ต่อให้ confirm จั่งใดว่ามันจะส่งถึงวันนั้นวันนี้ บางครั้งมันมีข้อผิดพลาด อันนี้ต้องเล่าให้ฟังนะคะ มันมีข้อผิดพลาด มันไม่เสมอไปที่จะถึง บางครั้งคนส่งของมายังหายก็มีนะคะ ตามไม่เจอนะ และถ้าเราไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะ พวกพืชผักอาหารไทยเนี่ย มันก็ไม่ได้มีขาย เพราะว่าถ้าห้างตามปกติแล้วพืชผักที่เราจะเห็นกันน่ะนะคะ มันก็จะเป็นพวกตระกูลกะหล่ำ บรอกโคลี ถั่วแปบ ถั่วแขก พริกหวาน มะเขือเทศ แตงกวา อะไรพวกเนี้ย ขนาดพวกซอสปรุงรส ของปรุงรสเราจริงๆเนี่ย พวกชูรสน้ำปลา ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในแบบร้านเอเชียหรือว่าร้านแขก ถ้าเป็นพวกของแห้งเนี่ยเราสั่งของออนไลน์ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกผักใบๆเนี่ยมันจะมีปัญหา อันนี้ก็เล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ดังนั้นถ้าช่วงไหนที่เราได้เข้านะคะ ไปในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ๆ หรือได้ไปทางไหนที่เราเจอพืชผักอาหารไทยนะคะ ที่เราชอบเราก็ซื้อมาไว้แล้วก็เอามาทำการ แพ็คแช่แข็งมันก็จะสะดวกของเรานี่แหละเวลาเราอยากกินวันไหนเราก็ทำกินได้นะคะ มันก็แก้ขัดได้ปุ้ยก็เล่าให้ฟังอะเนาะ เผื่อจะมีประโยชน์กับใครนะคะ ถ้าคนอยู่ในเมืองใหญ่ๆ อย่างที่ปุ้ยบอกอะร้านอาหารก็อยู่ใกล้นะคะ พืชผักเนี่ย ก็มีขาย อยากกินอะไรนะคะ มีเงินก็ย่างเข้าไปก็หยิบเอาหยิบเอาเลยค่ะ แต่อย่างคนที่อยู่ห่างไกล มันก็มีแต่พืชผักเบสิกนี่แหละ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอง